นี้ส่งของไปด้วยนะคะ แล้วก็เจอหมายข้างทาง ป๋าต้นก็เลยว่าจะจัดหน่อย
มีตัวไหม ถ่ายวิดีโอดิ อยู่เรียนอยู่เรียน
โอ้โห โดนไหม
โดนครับโดน
ไกลอยู่
โดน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 
คอสะพาน โดนไหมอะ
โดนโดนโดน โดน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 
ให้โบลงไปปลดให้บ่ โอ้โอ้ ผุ่นผุ่นอยู่ผุ่นโต
โดนครับโดนโดนโดน
เลยนี่นะคะนี่ค่ะ
ได้ช็อตยิงไหม
เนี่ยเนี่ย โดนจังๆเลย โอ้โห ช่อนใหญ่เลยเนี่ย
รู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปให้แป๊บหนึ่ง
ลงไปได้ไหมเนี่ย
นี่ก็ลงใต้สะพานลงไปตรงนี้ เอาถือโทรศัพท์ไว้